3 เดือนไม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟเขาก็ตัดไฟ พระท่านจะอยู่ยังไงภาคใต้น่าสงสารมากนะครับอันนี้ก็เพื่อช่วยกันจรรโลงพระพุทธศาสนา สมเด็จก็ได้ ท่านที่สร้างไว้เนี่ยได้ลงไปช่วยที่ภาคใต้ผมไปทำงานภาคใต้15 ปี ก็แคล้วคลาดปลอดภัยมีครั้งหนึ่ง พอชนสายไฟ ตกลงมากระแทกพื้นเครื่องยนต์ดับไม่เป็นไร ผมมีความเชื่อมั่นมากในพระที่สมเด็จที่ท่านทรงคุ้มครองรักษาเนี่ยก็วันนี้ท่านพันโทไพโรจน์ ท่านก็มีศรัทธา นำพระ สมเด็จวัดระฆังมาเนี่ยเพื่อที่จะมาช่วยพระเดชพระคุณท่านในการสร้างวัดแห่งนี้ท่านไม่ได้เอามาขาย แต่ใครทำบุญแล้วก็มอบเป็นของขวัญมอบเป็นของขวัญให้ แทนที่จะไปบูชาองค์ละ3 ล้าน4 ล้าน ทำบุญพันเดียวเดี๋ยวท่านก็ให้แล้ว หรือไม่รู้ผมไม่ทราบว่าท่านตั้งไว้เท่าไหร่ 2,000 เลย เอาให้ลดมาสักพันเดียวก็พอเลยเดี๋ยวก็จะได้ คนจะได้เอาไปติดตัวท่านได้เอาไปสักการะบูชา คนที่มี รายได้น้อยหน่อยก็จะได้มีกำลัง นะบางคนอยากเอาไปฝากลูกฝากหลานก็จะได้เอาไปเพราะวัตถุมงคลนี้หายากนะผมเรียนตามตรงไม่ใช่มาโฆษณา แต่ว่าอยากอนุโมทนากับท่านโทไพโรจน์นรินทร์ ที่ มีศรัทธาอย่างแรงกล้าไปจัด เอา สมเด็จวัดระฆังมานะครับก็ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านพระธรรมวชิราจารย์ขอกราบคุณแม่ทศดร.ทศพรกราบพระเถราลานทุเถระทุกรูป ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านนะครับ ในโอกาสปีใหม่ก็ขอกราบอาราธนาคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบารมีของผมไม่กล้าไป กราบอวยพรพระเดชพระคุณทั้งหลายขอพี่น้องที่มานั่งอยู่ณที่นี้จงประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลในสิ่งที่ปรารถนาเจริญยิ่งด้วยจตุรพิธพรชัยมีสุขภาพพรานามัยแข็งแรง อวัยวะภายในหัวใจม้ามปอดแข็งแรงตลอดไม่มีโรคภัยถุงน้ำดีลำไส้ตับไตกระเพาะทำงานพอเหมาะกินได้ถ่ายง่ายอวัยวะภายนอกแขนขาเข่าเท้าร่างกายนั้นเร่าแข็งแกร่งเกินวัยตามองเห็นได้ทั้งใกล้และไกลจมูกหายใจไม่ติดไม่ขัดหูฟังเสียงชัดฟันไม่โยกกรอนกลางคืนหลับนอนหลับสุขสบายคันพอยางตื่นร่างกายสดชื่นสมองแจ่มใสรักษาอายุไขอยู่ได้100 ปีหนี้สินไม่มีทรัพย์สินพูนทวีสุขีตลอดกาลครับ
โอ้ผมนั่งฟังไปขนลุกสู้ซ่าไป ลูกปืนระเบิดเนี่ยไม่ได้ละคาย ทุกคนอยากเห็นแล้วตอนนี้นะผมก็อยากเห็นหน้าตาจะเป็นยังไง นะท่านรับของที่ระลึกก่อนนะครับ ผม ก็ยังไม่ได้ปรึกษากันว่าเราจะเปิดดูช่วงกี่โมงกี่ยาม แต่อยากจะให้เปิดตอนที่ท่านผู้ พูดง่ายว่าผู้รู้ประวัติความเป็นมาทั้งหมดอยู่ด้วย นะท่านจะได้ เป็นสักขีพยานว่า สิ่งที่ท่านได้รับพระราชทานมา